โรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาหนึ่งในสองแห่งของตำบลคุ้งตะเภา และเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนทุกระดับชั้นรวมกันมากที่สุดในเขตตำบล โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านป่าขนุน หมู่ที่สาม ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน โรงเรียนแบ่งการเปิดการสอนเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษา และระดับก่อนประถมศึกษา ในส่วนของโรงเรียนดีประจำตำบลนั้น ได้มีเป้าหมายตามมาตรฐานของโรงเรียนดีประจำตำบลดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนเป็นคนเก่ง คะแนน โอเน็ต เอ็น ที ผ่านเพิ่มร้อยละสาม ได้รับโล่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สอง นักเรียนปฏิบัติตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โรงเรียนได้รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สาม นักเรียนมีความรู้ด้านอาชีพ อาทิ การทำปุ๋ยหมัก การปลูกผัก ช่างตัดผม ช่างไฟฟ้าเป็นต้น สี่ นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี ส่งเสริมให้นักเรียนได้ดูแลสุขภาพตามหลักสุขบัญญัติ สิบ ประการ มาตรฐานที่สอง ด้านครู โรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา ได้จัดทำ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษา สอง แผนการจัดการเรียนรู้ สาม วิจัยในชั้นเรียน มาตรฐานที่สาม ด้านผู้บริหาร โรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา ได้มีการบริหารจัดการของโรงเรียน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุนทรอ่อนวัง ซึ่งจะมีคุณลักษณะด้านการบริหารดังนี้ หนึ่ง คุณลักษณะการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนให้ได้ปฏิบัติตาม และเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมที่ดีให้แก่นักเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการ ซึ่งได้แก่ การนิเทศภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่สี่ ด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ได้มีการพัฒนาและดูแลโรงเรียนให้มีความน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมโดยรอบสวยงาม สะอาด เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขกับบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี โดยมีหลักการพัฒนาในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านความสะอาด สอง ด้านความร่มรื่นสวยงามด้วยร่มเงาตามธรรมชาติ สาม ด้านความปลอดภัยและปลอดสารเสพติด สี่ ด้านแหล่งเรียนรู้ มาตรฐานที่ห้า ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม งานในวันสำคัญต่างๆของชุมชนมาโดยตลอด หนึ่ง ด้านความร่วมมือ สอง ด้านความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน ดังจะยกตัวอย่างกิจกรรมที่ทางโรงเรียนของเราได้มีส่วนร่วมอาทิ การเดินขบวนรณรงค์ออกเสียงประชามติ การแสดงดนตรีมังคละ ซึ่งจะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่คนในชุมชน และผู้มาร่วมในงานสำคัญต่างๆ โรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา ใฝ่หาความรู้ เชิดชูคุณธรรม นำการพัฒนา รักษาวัฒนธรรม พัฒนาตน พัฒนาคน พัฒนางาน สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และทั้งหมดนี้ โรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยา ยังไม่หยุดยั้งปณิธาน ความตั้งใจที่จะพัฒนานักเรียน พัฒนาโรงเรียน พัฒนาการศึกษา ใฝ่หาความรู้ของนักเรียน เพื่อให้เกิดปัญญา ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ปัญญาเกิดเพราะการศึกษา